ใช่ครับ
ความ
ทีนี้
ใช่
ทีนี้ตะกี้ที่ได้ยินจากพี่วิระ เวลาที่ห้องเย็น ผมว่าห้องเย็นยิ่งเดินอุณหภูมิต่ำมากๆก็จะมีปัญหาเรื่องของโลหะหดตัวเนี่ย
อืม
ไอ้เนี่ยมันมีวิธีแก้ไหมครับพี่วิระ
นะครับผม อ่า คุณคุณต้อยครับเอ่อมีคำถามจากผมเนี่ยพอดีได้ฟังนิดนึงว่า
กรรมเนี่ยมองว่าหลังโควิดเนี่ยแนวทางของอุตสาหกรรมควรจะเดินไปทางไหนนะคะก็คุยกันเยอะ แล้วก็ได้ข้อสรุปเป็น
เรียกหรือหรือหรือปัญหาที่ได้ยินบ่อยคืออะไรผนังยุบ
อ่าผนังยุบผนังโป่งอ่า
ห้องระเบิด ผนังโก่งห้องระเบิด
อืม
พวกนี้มันมันมี
ครับ ผมต้องเรียนก่อน
มันมีวิธี
ผนังผนังโก่งเนี่ย ถ้าผนังจะโก่งเนี่ย แก้ปัญหาได้มีอยู่อย่างเดียวก็คือเพิ่มความหนา เท่ากับเพิ่มเงิน
อืม
อืม
มันก็จะแพงขึ้น
อืม
อย่างสมมติเก็บอุณหภูมิที่เก็บอุณหภูมิที่ลบยี่สิบเนี่ย
ครับ
สเปคจริงๆมันคือแปดนิ้วก็เก็บได้
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการผนังมันโก่งให้เราเห็นเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เป็นสิบนิ้วหรือสิบสองนิ้วไปเลย
ครับ
อืม
มันยิ่งหนาโอกาสกลุ่มตัวมันจะยิ่งมีน้อย
แต่ก็แพงแลกมาด้วย
เพราะว่า
ด้วยราคา
ราคา
แลกด้วยราคาต้องบอกก่อน
โดยที่ไม่มีความจำเป็นเรื่องของอุณหภูมิเลยใช่ไหม
ถ้าจะไม่ให้มันโก่ง ซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งความโก่งเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่
อืมอืม
เราดูที่การเก็บอุณหภูมิมากกว่าสำหรับการทำห้องเย็นนะครับ
อืม ครับอืม
ครับ
แต่เมื่อกี้ถามว่าห้องระเบิด กับห้องยุบ นะครับ การระเบิดของห้องกับ
ครับ
ห้องยุบเนี่ย มันเกิดจากการที่ ช่างเนี่ยคำนวณ pressure valve คือห้องเย็นในทุกห้องเย็นเนี่ยจะต้องมี pressure valve เพื่อปรับความดันภายนอกกับภายใน
ฮะ
อืมครับ
ในการที่ห้องระเบิดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใส่ pressure valve ไม่เหมาะ คือ จำนวนไม่ไม่เหมาะสมกับ
อืม
กับสภาพของการเดินเครื่อง
ครับ
อันนี้จะอิงกับ
อ๋อ
อืม
การเดินเครื่องด้วย เครื่องเย็นนะนะคอยเย็นข้างในอ่ะเพราะช่วง
อืม
ช่วงที่เดินเครื่องไปเนี่ยคอยเย็น ก็จะมีน้ำแข็งไปจับอยู่หน้าคอยถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
เอ่อก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เขาจะต้อง ละลายน้ำแข็งก็คือ defrost มันออก
อืมฮะ
พอหลังจาก defrost ปุ๊บเนี่ยเครื่องจะสตาร์ทใหม่เนี่ยความดันภายนอกภายในมันจะปรับกันเยอะ มันต่างกันเยอะ
อืม
มันปรับเนี่ยแรงแรงแรง
ต่างกันเยอะ
แรงดึงกับแรงดัน มันเกิดต่อเนื่องกันแล้วมัน รุนแรงมาก เราเลยต้องมีตัวปรับความดันให้ด้วย
อืม
ถ้าถ้าเราใส่ตัวนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ห้องมีโอกาสยุบกับระเบิด
สามสิบ ปีสมาคมเครื่องทำความเย็นไทย มุ่งมั่นส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็นไทยให้เป็นผู้นำอาเซียน